ครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนนะฮะ สวัสดีไปถึงเพจบุญส่งแบคโฮด้วยนะครับ นี่ฮะวันนี้พามาดู รถขุดพลังช้างครับ โคโบต้าครับศูนย์สามสามครับ เอ่อให้ทายครับกำลังขุดอะไรอยู่อันนี้กำลังขุดสระว่ายน้ำนะครับ นี่นะครับ ลงไปขุดข้างล่างนี้นะครับ สุดยอดครับลึกครับนี่ฮะสุดบูมครับ นี่ฮะถึงชั้นล่างเลย นี่ครับ มันจะลงจากชั้นล่างมาไปอีกประมาณ จากดินเดิมนะ ประมาณ เกือบสี่สิบเซนนะครับ จากดินพื้นนาเดิมนะ เพราะว่า ดินถมเนี่ยเราถมสูงสองเมตรครับ นี่นะฮะโอ้เป็นไงฮะพลังช้างครับ ทำงานคล่องตัวมากครับ เสียเครื่องนิ่มเลย อ่าเป็นไงว้าว นี่ฮะ ดูรถใหญ่นะมาดูรถเล็กบ้างครับ นี่นะ เสิร์ฟขึ้นไปหาแบคโฮตัวร้อยยี่สิบของผมครับ เพื่อจะเสิร์ฟตักใส่รถ เอาไปทิ้งครับ ด้านหลังแปลง วันนี้ก็วุ่นวายครับ ว้าวุ่นไปหมดครับหน้างานวันนี้ จะเร่งส่งถนนครับ ของเราก็จะเร่งส่งถนนครับนู่นแล้วตรงนู้นก็จะมี Mark Ten นะฮะ Mark Ten เอส เอ็ม อยู่นู่นอีกตัวหนึ่งนะฮะคูดถนนครับ ตอนนี้ก็จะเก็บดินนะครับ เก็บดิน ภาพรวมนะฮะ เก็บรายละเอียดดินต่างๆออกนะครับ เพื่อที่จะเปิดหน้างานให้โล่งนะครับ นะฮะเพื่อจะทำงานอะไรได้ง่ายขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับบริเวณจะเป็นสระว่ายน้ำ นะสระว่ายน้ำ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถ้าให้ผมทายผมคิดว่าน่าจะเป็นบ่อตะกอนนะครับบ่อดักตะกอนหรือ บ่อใส่ปั๊มใส่อะไรสักอย่างนะฮะ ตรงนี้มันจะลึกสุดนะฮะนี่ฮะมีเสาเข็มโยกตรงนี้ บริเวณนี้นะฮะ นี่ฮะคือถ้าเกิดรถใหญ่ขุดบางทีเดี๋ยวเพราะว่าเข็มมันยาวจัดฮะเดี๋ยวมันปะทะหักนะ ก็เลยต้องใช้รถเล็ก เนี่ยแท็กเล็กหน่อยครับ <laughs> เวลาก้มเวลา เนี่ยเป็นไงกำลังดีมากครับ รถยังใหม่อยู่เลยนะครับสองพันกว่าชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของโคโบต้านะครับ เป็นไงเสียงเครื่องเงียบปิ๊ด นะครับตรงนี้ก็จะ เอ่อเป็นรุ่นที่ปรับปรุงนะฮะเรื่องความร้อนอะไรพวกนี้มาอ่ามามามากขึ้นกว่าตัว เค เอ็กซ์ นะครับ อ่าเอ่อ เค เอ็กซ์ ตัวแรกๆนะครับ เค เก้าหนึ่ง ฮะรุ่นนี้ศูนย์สามสามนี่ก็จะแก้เรื่องความร้อนมาละ มาดูว่าเพลินๆครับนู่นฮะ คูดตรงนู้นก็คูดถนนครับใส่ดำ ว้าวุ่นกันไปหมดแล้วครับวันนี้